สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้โปเต้จะมาแนะนำทุกๆท่านเกี่ยวกับเรื่องของ วิธีการเปิดสะโพกนะครับ วันนี้มีเทคนิคง่ายๆมาแนะนำกัน เพราะว่า ได้เจอพี่ๆหลายคนนะครับในสนามกอล์ฟแล้วก็ในสนามไดรฟ์ รวมถึงมี inbox เข้ามาหาโปเต้ว่าโปเต้ครับผมพยายามจะ เปิดสะโพกตอน Impact แล้วเนี่ยแต่ปัญหามันคือ พอถ่ายวิดีโอออกมาแล้วมันเปิดน้อยมีเทคนิคการซ้อมยังไงบ้างครับ โอเคครับผมมีหนึ่งวิธีมาแนะนำกันนะครับเดี๋ยวลองดูเป็นวิธีง่ายๆนะครับ โอเคครับดูก่อนที่จะไปแนะนำกันคือปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เรา Impact นะครับ เราขึ้น Back Swing แล้วลงมาปุ๊บ Impact ท่าปกติก็คือ แนวหัวไหล่ขนานกับแนว Target แนวสะโพกเปิดออกน้ำหนักลงขาซ้ายนะครับอ่ะดูภาพนี้ อ่ะ Impact คือท่านี้ครับ ครับ นี่คือภาพที่ตามตำราหรือว่าบรรดาโปรสอนกอล์ฟในโลกนี้เขาต้องการให้เราทำเพื่อจะทำให้เกิดการเข้าลูกหรือ Impact ที่ดีนะครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยจะมีปัญหาภาพนี้ แล้วก็พยายามจะฝึกแล้วมันก็ยังเปิดได้น้อยอยู่ วันนี้โปเต้จะแนะนำเทคนิคนี้ครับเราหยิบไม้ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับแล้วก็จับนะครับให้ มือเนี่ยเท่ากับประมาณหนึ่งช่วงหัวไหล่ของเราอ่ะดูนะครับ set up นะครับแล้วเราก็ขึ้นไม้ไปเลยครับปุ๊บครับ ทีนี้ไอตอนที่เราเข้ามาเนี่ยครับลักษณะการตีคือเหมือนว่า หมุนเปิดทั้งหมดเลยครับเปิดซีกซ้ายทั้งหมดอย่างนี้เข้าไปเลยครับเปิดเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องของ เปิดทั้งหมดเลย แบบนี้เลยครับไม่ต้องไปสนใจเรื่องของที่หัวไหล่จะ square กับเป้าหมายหรือเปล่าเพราะว่าเราต้องการสร้างความรู้สึกให้กับสะโพกให้กับร่างกายเราว่าวิธีการหมุนเยอะๆนั่นเป็นยังไงอ่ะดูด้านนี้ขึ้นมาครับครึ่งวงพอเปิดเลยเปิด ครับ เปิด เปิดนะครับ คืออย่างที่โปเต้บอก เราเจตนาของเราก็คือเราอยากให้กล้ามเนื้อของสะโพกเนี่ยมีการเปิดเยอะๆฉะนั้นเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องของหัวไหล่จะขนานกับแนว target ไหมเราจะ train ท่านี้นะครับจากประสบการณ์ในการสอนที่เอามาแนะนำลูกศิษย์ หลายคนทำได้ดีมากขึ้นจากที่ขยับน้อยเป็นขยับเยอะมากขึ้นนะครับลองดูแต่ว่าค่อยๆทำนะครับแล้วก็ทำบ่อยๆวันละ ห้าสิบครั้งร้อยครั้งทำท่ามือเปล่าทำอยู่ที่บ้านก็ได้ไม่ต้องเข้าสนามไดรฟ์นะลองนำเทคนิคง่ายๆนี้ไปลองใช้ดูครับผมเชื่อว่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้คุณเข้าใจเรื่องของการหมุนตัวการหมุนสะโพก เข้าสู่ในจังหวะ Impact โอกาสหน้าพบกับโปเต้ใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ